สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน อย่า อย่าปีนขึ้นมา เอา เอากล้วยมา โอ้ ไม่ทันเลยบุญรอดไม่ทันเลยอ้าวบุญรอดเนาะ เอาเอาเอา เอา ลำก็ย่าชี้เอาให้กินหมดแล้วนะลำอ่อนหมดไม่มีเหลืออ่ะ กินกล้วยไปอ่ะ อ่ะหมดแล้วกล้วยก็ไม่มีเหลือหมดแล้ว เอ้า เดี๋ยวไปเอาฟางมาให้น้ำก็ย่าที่เปิดให้เต็มถังแล้ว สวัสดีค่ะ ก็คงจะอยู่ในคอกนะคะ ย่าที่ ใส่ให้เต็มแล้วกะละมังน้ำนะคะทีนี้ก็เอาฟางมาให้เนาะ นี่ฟางที่เราเก็บไว้นี่เอามาจากบ้านภาษา บุญเหลืออยากกินกล้วย ไม่มีแล้ว กินฟางนะ หมดแล้ว หมดแล้ว จะมากินมือทำไม อยู่บ้านนะ กินฟางไป บุญรอดอย่าหนีออกนะ อย่าหนีออกไปข้างนอกอีกนะบุญรอดนะ มันต้องหาไม้ ไม่ได้เอามีดมาเนาะ ต้องกันไว้ไม่ให้บุญรอดมันออกไป เพราะว่าบุญรอดมันจะออกไปข้างนอก ต้องกันไว้แบบนี้แหละ ต้องมัดไว้นะ นะบุญรอดนะ ห้ามออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกอีกนะ เดี๋ยวแม่จะมัดไว้เลย เดี๋ยวบุญรอดจะออกไปเล่นข้างนอกอีก เอา ห้ามไปเล่นข้างนอกอีกนะ นี่ไม่มีหมดแล้ว อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ กินไปกินไป เฮ้ยอะไรเนี่ยมันรอดฮะ ห้ามหนีออกไปเที่ยวอีกนะ มัดแล้วค่ะ มัดไว้เดี๋ยวน้องจะหนีแม่ไปเที่ยวอีก กินไปน้ำก็นี่ไง น้ำก็เต็มถังนี่นี่นี่ย่าชี้ใส่ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่ดาขอเก็บปุ๋ยสักแป๊บนะคะเพราะว่า ถ้ามันมีอ่าถ้ามันเปียกนะ วัวมันไม่อยากไม่อยากมันอยากอยู่สะอาดสะอาดนะมันไม่อยากอยู่ที่เปียกแฉะ แล้วยิ่งไม่ได้ออกไปไหนนะ ยิ่งไม่ได้ออกไปไหนยิ่งอยู่กับที่ ถ้าเปียกมันยิ่งไม่อยากอยู่ อ่าจะออกไปทำไม ฮะ จะโผล่ออกไปทำไมข้างนอกนั่นน่ะ เปียกเปียกเปียก ทำความสะอาดให้ก่อน เห็นไหม มันเปียกแมลงก็เยอะ โอ้ยมันดันไม่ไปเลย เปียกมันก็ไม่น่าอยู่นะ ยิ่งเท้ามันเปียกมันยิ่งไม่น่าอยู่เลย ถอยไป นี่มันเปียกเห็นไหมน้ำทั้งนั้นเลย น้องบุญรอดเนาะ ไปไป อย่าเพิ่งออกไปนะ โอ้ย ทำไมเปียกแค่นี้ สงสัยน้ำ ท่อมันหลุด รอดไปยืนบังกล้องแม่ให้เธอ มา ยืนบังกล้องแม่หมดแล้วนี่ อย่าออกไปนะ ไปกลับเข้าไปลูก อยู่บ้านก่อน ช่วงนี้อยู่บ้านก่อนนะ บุญรอดนะ อยู่บ้านก่อนเด้อ ออกไปมันก็ไม่มีหญ้ากิน อึ๊บเดี๋ยว โอเคให้มันเปียกลบหน่อย เปียกแมลงก็เยอะ ไม่น่าอยู่ อยู่ไป เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็ ถ้ามันแห้งแมงวันก็ไม่ชุม ถ้ามันเปียกแมงวันก็เยอะ เสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยชมคลิปให้แม่ดาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ